สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวแป๋มกะมีบักฮุ่งนะคะ มีบักเขือค่ะพี่น้อง บักฮุ่งกับบักเขือนะคะ บักเขืองามขนาดเลยจ้า บักเขือประมาณ 2 กิโลจ้าพี่น้อง 2 กิโลครึ่งพุ้นละ เพราะว่าเอาไปกินนำแล้วนะจ๊ะ บักเขือนี่นะคะ ญาติผู้พี่นะคะ อยู่ทางดุสเซลดอร์ฟส่งมาให้นะคะ ญาติผู้พี่ส่งมาให้นะคะ มะละกอนะคะ ได้มะละกอมาสองลูกค่ะ อีกลูกหนึ่งเอาไว้ที่ร้านนะคะ แล้วก็มะละกอก็สับนะคะ แล้วว่าจะตำมะละกอกินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเหี่ยวซะก่อนนะคะ แต่ว่าความจริงเขาก็เอาไว้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เกือบ 3 อาทิตย์นู่นนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็นึกอยากจะกินมะละกอ ตำมะละกออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้มะเขือด้วยนะคะ เห็นบ่คะพี่น้องจ้า มะเขือสวยงามมากเลยนะคะ นี่คือมะเขือนะคะ ที่ส่งมาจากดุสเซลดอร์ฟนะคะ ก็คือญาติผู้พี่ส่งมาให้นะคะ ก็เลยอยากจะรีวิวให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันได้หิวนำนะคะ พี่น้อง ตำบักหุ่งกับมะเขือนะคะ ก็มะเขือเยอะนะคะ มะเขือลูกสวยด้วยนะคะ ส่งมาได้ 2 วันแล้วนะคะ ส่งมาได้ 2 วันแล้วนะคะ วันศุกร์นะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ มาถึงวันศุกร์ ของมาถึงวันศุกร์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวที่น่ารักจากดุสเซลดอร์ฟนะคะ ส่งมะละกอกับมะเขือมาให้ เพิ่นบอกว่าถ้าอยากกินอีกจะส่งมาให้อีกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับอาหารอีสานที่อร่อยๆของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ